วิธีถอดเปลี่ยนโช้คครับ4ตัว เราจะเริ่มจาก น็อต2ตัวที่อยู่ข้างหลัง ตัวใหญ่ครับ2ตัว ซ้ายและขวา ซ้ายขวา แล้วก็จะมี ยางปิด งัดยางนี้ออกมา อาจจะมีน็อตตัวนึง หลังจากคลายน็อตตัวนี้ออกเป็นที่เรียบร้อย ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดแผง control นี้ออกมามันจะมีน็อตอีก2ตัวอยู่ข้างล่าง ถ้าหากว่าไม่เอาแผง control นี้ออกมาเราจะไม่สามารถที่จะถอดน็อต2ตัวนี้ได้ และตำแหน่งสายกาวอีก3เส้นด้านหลังเนี่ยท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะมี2เส้นส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง พยายามงัดจากมุมนี้ครับ งัดขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ช่วงนี้เป็นรอย วันนี้จะขึ้นมาโอเคครับ ขึ้นมาแล้ว เราก็จะมองเห็นน็อตเห็นไหมครับตัวนี้1ตัวแล้วอยู่ฝั่งนี้1ตัว แล้วก็ถอดน็อตนี้ได้เลย ถอดน็อต ซ้ายและขวาครับ เก็บดีๆอย่าให้หายครับ นี่วางเหมือนเดิมท่านผู้ชม วาง เดี๋ยวเราจะเอา ตัวชุดนี้ครับ ยกขึ้นมาพิงไว้ข้างหลังอย่าให้หล่นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้ถอดสายไฟเดี๋ยวสายไฟจะขาดเดี๋ยวจะชิดถังนิดนึงแล้วก็ เอาชุดเนี้ย หงายพิงไว้เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ หลังที่ถอดได้ครับเราก็จะหงายถังมาประมาณนี้หาอะไรรองไว้ เพื่อใช้ฝาถัง มันค้างอยู่ ส่วนตัวนี้ เราได้ถอดไปเปลี่ยนละ โอ้เหนียวมาก ตัวนี้ของเดิมครับท่านผู้ชม เราก็เอาไป เทียบกับที่ร้านเลยครับ ก็จะได้อยู่ที่ความยาว66เซนติเมตร โอเคครับที เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเลย โหตัวนี้พันหลายรอบ
อืม อ่า อ่า ต้องถ่ายเข้าไปในรูไหม
ไม่ต้อง โอเค
เรียบร้อย
หลังจากที่เราได้ทำการใส่น็อตเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็เอาแผง control ใส่ตามกลับตามสภาพเดิมครับ
อาการของซัมซุงเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมก็คืออาการ ไม่สามารถที่จะปั่นแห้งได้ พอจะปั่นแห้ง โช้คมันเสียมันจะตี พอความเร็วเพิ่มขึ้น โช้คด้านข้างมันหลวมมันก็ทำให้เครื่องตีเครื่องนี้จะ error แล้วก็จะหยุดการทำงาน ซึ่งการเปลี่ยนโช้คนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากครับท่านผู้ชม
หากท่านผู้ชมนะเจอหน้าตารุ่นคล้ายๆกันนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ ซึ่งตัวนี้ที่ทำการเปลี่ยนนี้ก็เป็นรุ่น 16 กิโล ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้า คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ